โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
เอามาโพสต์นะคะความผิดฐานเจาะน้ำบาดาลโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติน้ำบาดาลพ.ศ. 2520 นะเป็นคดีอาญาแผ่นดินนะคะลักษณะของความผิดมีบทลงโทษจำคุก ความผิดฐานเจาะน้ำบาดาลโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติน้ำบาดาลมีบทกำหนดโทษตามมาตรา 30 ทวิคือจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะคะ หรือทั้งจำทั้งปรับการที่กฎหมายกำหนดโทษทางอาญาจำคุกนะคะถือว่าความผิดดังกล่าวเป็นคดีอาญานะคะ เป็นความผิดอาญาแผ่นดินโดยหลักการแล้วความผิดที่มีบทลงโทษ จำคุกตามกฎหมายที่ไม่ได้ระบุว่าเป็นความผิดอันยอมความได้ถือว่าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ซึ่งหมายความว่า รัฐเป็นผู้เสียหายความผิดนี้กระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยรวมของประเทศนะคะน้ำบาดาลถือเป็นทรัพยากรของแผ่นดิน ดำเนินคดีได้เสมอพนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานสอบสวนสามารถแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีได้แม้ผู้เสียหายโดยตรงเช่นเจ้าของที่ดินไม่ประสงค์ให้ดำเนินคดีก็ตามนะ ไม่มีอายุความร้องทุกข์3 เดือนไม่ต้องมีการร้องทุกข์ภายใน3 เดือนเหมือนคดีที่ยอมความได้นะคะถึงแม้ว่าความผิดนี้จะสามารถเปรียบเทียบปรับได้ในชั้นคณะกรรมการเปรียบเทียบคดีของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแต่หากผู้กระทำความผิดไม่ยินยอมหรือไม่ชำระค่าปรับตามกำหนดคดีก็จะถูกดำเนินการฟ้องร้องต่อศาลในฐานะคดีอาญาต่อไปนะ อันหนึ่ง ที่มี คนถามว่าทำไมไม่มีเอกสารจดหมายหรือได้รับการติดต่อมาจากทางเจ้าหน้าที่ให้รู้ตัวล่วงหน้าแบบคดีป่าไม้นะคะคำตอบนะคะก็คือเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษไม่สูงจำคุกไม่เกิน6 เดือนปรับไม่เกิน 20,000 ไม่เหมือนคดีป่าไม้ป่าสงวนที่มีโทษจำและโทษปรับสูงกว่ามากเจ้าหน้าที่จึงเน้นเรื่องการตรวจสอบพูดคุยตกลงให้ความรู้และทำความเข้าใจเพื่อที่จะให้ปฏิบัติให้ถูกต้อง คดีประเภทนี้แม้เป็นอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้ก็จริงแต่ส่วนมากถ้ายอมรับสารภาพยอมรับผิดและคณะกรรมการการเปรียบเทียบปรับของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเห็นชอบก็สามารถสั่งปรับและสั่งให้เจ้าของบ้านไปขออนุญาตให้ถูกต้องจากนั้นนำใบอนุญาตยื่นให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อสั่งยุติคดีได้หากยังไม่ได้ออกหมายเลขคดี นี่คือข้อหนึ่งนะเขาอารุ่มมารวยเขาอารุ่มมารวยให้แล้วนะทางเจ้าหน้าที่ คนที่รับเรื่องร้องทุกข์อ่ะ ค่ะแต่วันนี้ไม่อยู่เจอเอง นะหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เจ้าของบ้านไม่ยอมอยู่พบเจ้าหน้าที่เองนะค่ะ <coughs> ต่อนะส่วนถ้าไม่ยอมรับสารภาพ ประสงค์จะต่อสู้คดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก็จะร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนและต่อไปที่พนักงานอัยการสั่งฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาคดีต่อไปเนาะ อันนี้นะคะ ลึก60 เมตร ผิดก็ยอมรับผิดไปจ่ายแต่จบอันนี้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายประมาณนั้นไหม ค่ะแล้วก็มีคำเตือนมาด้วยนะคะว่าใครที่ยังไม่ขอใบอนุญาตรีบไปขอเด้อที่สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาลทุกจังหวัดทั่วประเทศค่าธรรมเนียมไม่กี่ร้อย ยาหมื่นแถมเป็นคดีอีกนะคะ ในส่วนนี้นะคะทาง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะสามารถ ในการมาครั้งนี้ที่ไม่มีหนังสือแจ้งหรืออะไรพวกนี้ ก็มาเพื่อการ พูดคุยทำความเข้าใจนะคะ ตกลงตรวจสอบนะคะแล้วก็ให้ความรู้ค่ะแต่เจ้าบ้านไม่อยู่ เจ้าของบ้านไม่อยู่ ไม่ยอมคุยไม่ยอมเจรจาหน้าตรงนี้ก็ไม่รู้ว่า อนาคตหรือว่าต่อไป ตอนต่อไปนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่นะคะหลังจากการลงพื้นที่รอบนี้น่าจะพบเห็นการกระทำความผิดแล้วนะคะน่าจะเห็นชัดแล้วว่ามีการกระทำความผิดจริงเนาะก็ ขอให้ทาง <coughs> กรมทรัพยากรนะคะได้ดำเนินการตามที่พลเมืองดีได้ ร้องให้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการไปตามระเบียบตามระบบเนาะ ตรงนี้นะ ค่ะ มีแต่คนอยากออกจากคุก <laughs> ในล้นเขาคุก <laughs> ค่ะนะคะตรงนี้เนี่ยคะเป็นความรู้นะคะซึ่งหลายๆคนพอลี่ก็ไม่ได้รู้นะเรื่องนี้แต่ว่าเคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการที่มีเจ้าหน้าที่นะคะเข้ามา ตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้ว่าไอสาเหตุที่เหตุผลหรือสาเหตุที่ไม่มีหนังสือแจ้งเรื่องอะไรเนี่ยมันเป็นเพราะอันนี้เหรอแต่ว่าตอนที่โดนนะคะเรา ในฐานะที่เป็นเจ้าของที่เนาะ
เราก็ได้คุยกับเขาเนาะ
เราในฐานะที่เป็นเจ้าของที่อ่ะณตอนนั้นมีหมายนะหมายแจ้งนะคะคือหมายนัด มีหมายแจ้งแล้วก็เป็นหมายนัดให้อยู่พบกับเจ้าหน้าที่นะคะ อันนั้นมันมีนะแต่ก็
เขา บอกว่า
มาประมาณนี้เหมือนกันมาประมาณว่ามาตรวจสอบมาพูดคุยมาตกลงนะคะให้ความรู้และทำความเข้าใจเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นมีหมาย
ใช่ ใช่
ว่าเจ้าหน้าที่จะมาวันไหนอะไรยังไงนะคะ
อืมใช่
ก็แต่รอบนี้มันไม่มีไง
เพิ่นกับ เพิ่นก็บ่ได้ให้บ่ได้หยังได้เนาะเพิ่นก็ได้เนาะ
ไม่ได้ว่าไม่อะไรแล้วก็
อืม
เขาก็มาตรวจสอบแล้วก็
ชี้แจงมาบอก
มาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโฉนดหรือเป็นอะไรยังไงก็ตามนะคะต้องมีการขออนุญาตนะคะในการเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้
เขาขอหมด เป็น อยู่ในเมืองในหน้าเฮครับ
เขาก็ต้องมันจะต้องมีเรื่องนี้นะคะ
ใช่
ค่ะถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินก็ตามแต่ต้องมีการขออนุญาตจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะซึ่งจะมีสำนักงานทุกทุกจังหวัดเนาะ แล้วแต่ว่าที่ดินของใครจะอยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ
บ่แม่น บ่แม่นได้เรามีบ่แม่นได้มีโฉนดเลยบ่ได้ขอเนาะ
ของจังหวัดไหน ใช่มีโฉนดก็ต้องขอนะคะ
มันเป็นแบบนั้นนะต้องได้ขอนะ
ค่ะมันเป็นทรัพยากรของประเทศนะ
เขาไปจอดที่ทุ่งนาเขาไปจอดที่ทุ่งนาของลุงก็ยังได้ขออนุญาตเนาะ
น้ำอ่ะน้ำบาดาลอ่ะ ใช่
เออว่าจอดเท่าไหร่เท่าไหร่นะพี่น้องพี่
<coughs> ค่ะ
เอาพี่หนึ่งก็ได้ขอเหมือนกันนะครับพี่น้อง FC นะ
ค่ะ
มันเป็นแบบนั้นนะ
นะคะก็
เอาโลดแล้วไปเก่งใส่เขาโลดแล้วอีหลาเออ
<laughs> แทนที่จะอยู่เพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
ใช่
อยู่พบเจ้าหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ตัวเองนะ บอค่ะกูเล่นเหลี่ยมใส่เลยจ้า
อืมสิ สิเป็นอย่างนี้นะ
กูเล่นเหลี่ยมใส่เลยจ้ากูเปิดเฮือนละฐานรับแต่กูไปอยู่จ้าแหละนะประมาณนั้น
ครับพี่น้อง จังได อืม ให้มันเข้าคอกูมันบุกลูกกูปฏิวัติแล้วเนาะโอ้
นั่นละ
ตายเลย
เหลี่ยมเลย <laughs> คือเหลี่ยมกว่าหอนหมกเฟือง
อืม โอ้ได้การแน่นอนหมดเลยเนาะเยี่ยมเลยเนาะ
แน่นอน โอ้
<laughs> มันคือใครจังไดเนาะ
แน่นอนจะแน่นอนมาก
แทนที่จะไปคุยกับเขาว่าจังไดเนี่ยมันผิดไปแล้วเนาะ
ที่จริงแล้ว ที่ไม่มีหมายนัดหรือหมายแจ้งหรืออะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปอย่างที่พี่เก่าเขาโพสนะ
ใช่
แต่ว่าช่วงตอนที่ เรามีปัญหามันมีหมายมาเนาะ
อืม
แต่เขาก็มาพูดคุยอย่างนี้แหละคือการที่มีหมายเนี่ยไม่ได้ออกจากศาลหรือออกจากอะไรนะหมายออกจาก เขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่อ่ะหมายถึงสภ.อย่างเงี้ยหมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อย่างเงี้ยออกให้คือซึ่งมันเป็นแค่หมายนัดหรือหมายแจ้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่ใช่หมายจับหรือหมายค้นอะไรแบบนี้นะ